mio สองตานะครับ โอ้ไฟติดหมดเด้อ เล่มโอนครับ สตาร์ทติดง่ายเลย ไม่ต้องบิดเลยครับ เงียบเงียบ เครื่องเงียบๆครับ ท้ายเงียบๆขับนิ่มๆครับผม อันนี้เพิ่งลงแว็กเมื่อกี้ครับ ก็จะเงาๆหน่อย เทียบกับดีมคันข้างหลังครับ เดี๋ยวไฟเลี้ยวขวาครับ คันนี้สวยครับ ดูครับสภาพรอบรอบรอบคันนะครับ ชุดสีนะครับ มีรอยมีอะไรตามติ๊กเกอร์นะครับ อ่า ปั๊มบนเสียนะครับ ปั๊มบนเสีย ก็ประมาณนี้ครับ หัวเทียนบอดหรือเปล่าดังพุดพุด ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเทียบกับ X-Max ข้างหลังก็ได้ครับนั่นครับ นี่เพิ่งลงแว็กเสร็จครับ X-Max ข้างหลัง ประมาณนี้ครับ หกพันห้าครับ